คนดูดิมีคนป่า เฮ้ย คนมา ใครวะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ใครวะ แกคือใครวะ แกอย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ย มันทิ้งอะไรไว้ทุกคน ใบตองนี่วะเฮ้ย แกอย่ามาเว้ย เฮ้ย นี่ แกเข้ามานะเฟ้ย ไปเลย ทุกคนนะ เราหาดู มีในรถผมนะ หมามา เฮ้ยหมามา ทุกคน เกมนี้อะไรวะเนี่ย หมามาอีกแล้วทุกคน ทุกคนหมา ทุกคนผมกลัวจริงนะนี่ ไอหมาเลว กูกลัวสัตว์ เฮ้ยหมา กล้องมัวหน่อยนะครับเฮ้ย ทำไมมองไม่เห็นเลยวะหมากับใครวะน่ะ แม่ผมก็เป็นคนป่าหมากำลังมา เชียร์ละ ทุกคนถ้าอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอ้ โอ้ย เหนื่อยจริงๆมาเจอกันคลิปหน้าเราต้องหนีหมาให้พ้นครับบ๊ายบาย ไอหมาเฮงซวย